กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่วันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงกับผมก็จะมารีวิวกระดาน Lucky Draw Skin Legend ใหม่ของปืน SKS ก็มาดูดีกว่าผมว่าสำหรับ SKS กระดานใหม่นี้จะน่าสนใจน่าซื้อขนาดไหนเราเข้ามาดูกันเลย โดยสำหรับของรางวัลหลักในกระดานนี้ผมก็จะเป็น skin Legend ใหม่ของ SKS Skin Watcher ผู้เฝ้ามองของผมหรือผู้เฝ้าประตูนั่นเองสไตล์ของตัว art ของตัวปืนเนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นสไตล์แบบชนเผ่านะมายันโบราณนะผมถือว่าดูแปลกดี กับตัว skin SKS ที่ไม่น่าเชื่อว่า ทำไม SKS มันไม่เหมือน SKS เลย <laughs> มันเหมือน AR นะเนี่ย <laughs> ก็อย่างที่การออกแบบดีไซน์ก็ดูแปลกตาดีนะ ในส่วนของตัวละครนะผมโอ้โหก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มาแนวทีมแบบหุ่นยนต์อีกแล้วนะแปลกหน้าแปลกตาผมใครเป็นสายสะสมตัวละครหน้าตาแปลกๆตัวนี้ก็ถือว่าน่าเก็บอยู่ กับสไตล์ทีมชนเผ่ามายาเหมือนกัน ของอื่นๆนะผมที่น่าสนใจก็จะมีขวดเพลิงโมโนทอครับผมที่มีลวดลายเป็นเอกลักษณ์พิเศษนี่อันนี้ก็ถือว่าน่าเก็บอยู่ skin ปืน MW11 ครับผมลวดลายถือว่าสวยงามเลยสีทองตัดเขียวๆหน่อยฟิงฟิงฟิง รถครับผม A20 ในโหมด BR skin ปืนกาอู 5.56 อันนี้ก็ถือว่าสวยเลยเพราะอีกอย่างก็คือกาอูก็เป็นหนึ่งในปืน meta ที่เล่นได้ดีใน patch นี้เหมือนกันนะก็เอามาใช้ได้อยู่ ตัวโดดร่มโหมด BR Calling Card ครับผมประจำตัวละครตัวนี้สเปรย์ระดับ Legend ที่มีภาพเคลื่อนไหว จบท้ายด้วย emote ท่าใหม่ เอาละเพราะฉะนั้นเราก็มาเปิดกันดีกว่าตอนนี้ผมตัวอีเวนต์เนี่ยมีลดราคา 10% อยู่ในสัปดาห์แรกที่วางจำหน่ายก็จะถูกกว่าปกตินิดนึง กดครั้งแรกครับผมใครมีคูปอง 1 CP เหมือนเดิมใช้ได้ผมมาเป็น emote ถือว่าโอเคอยู่ครั้งที่2ครับผม ใช้ 45 CP มาเป็น Calling Card เอ้ยของทองออกเร็วนะเนี่ยรอบ2ของทองมาเร็วดูรางดี ครั้งที่3 90 CP ครับผมมาเป็นขวดโมโนทอกถึงสังเกตว่าใครอยากได้โมโนทอกเก็บลายเท่ๆเนี่ย rate ออกค่อนข้างง่ายนะ ครั้งที่4ครับผม180อันนี้พี่ลิงก็ยังแนะนำว่าใครที่อยากสุ่มเหมือนเดิมสุ่มประมาณ 4-6 ครั้งราคากำลังเบาๆครับผมมีโอกาสได้ตัวละครมีโอกาสได้ skin ปืนแต่ย้ำเสมอผมว่าอันนี้ดวงแต่ละคนล้วนๆนะถ้าเกิดดวงดีมันก็ออกเร็วดวงไม่ดีก็เกลือเหมากระดาน ครึ่งทางแล้วครับผมครั้งที่6 540ปุ๊บของทองครบแล้วนะ ครั้งที่7ครับผม น่าประมาณ900เฮ้ยมาเป็นโอ้โห skin ปืนนะผมกาอูแต่ว่า skin กาอูในนี้นี่มันเท่จริงเนี่ย สวยครับผมใครที่ยังไม่มี skin Legend หรือว่า skin epic ลายสวยๆเนี่ยก็แนะนำว่าอันนี้ก็ใช้ได้เลยสำหรับ skin นี้นะ ครั้งที่8นะผมน่าจะ MW11 แน่เลยดูทรงนี้แล้วนั่นไงใช่จริงๆด้วย ครั้งที่9 1,890 ตัวละครแน่ๆทรงนี้ชัดไหมอ้าวไม่ใช่ตัวละคร แต่ปืนออกเลย นี่มาแล้วผมกับ skin SKS Legend ใหม่ อันนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าบางครั้งเนี่ย มันก็ไม่จำเป็นต้องเหมาตลอดนะแค่ดวงดีเนี่ยครั้งที่ 9 มันก็มีโอกาสที่ปืนจะออกก่อนตัวละครด้วยเหมือนกันนะผมก็โอเคแล้วนะสำหรับการเปิดในรอบนี้ของสำหรับพี่ลิงผมก็คือประหยัด CP ไว้ดีกว่าเพราะว่าถ้าจะเปิดอีกทีนึงเนี่ยครั้งที่ 10 เนี่ยเสียอีก 2,880 เลยนะก็ประมาณนี้ผมสำหรับ rate ก็อย่างที่บอกว่า rate ปืนออกก่อนตัวละครก็มีจริงนะ สรุปสำหรับกระดาน SKS Legend นี้ผมถ้าเกิดว่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดวงเกลือเปิดครบ 10 ช่องเนี่ยจะต้องใช้ CP เฉลี่ยอยู่ที่ 8,146 CP ผม มันก็จะถูกกว่าปกติหน่อยผมเพราะว่ากระดาน SKS เนี่ยมันเป็นปืนที่คนไม่ค่อยนิยมนะราคาโดยค่าเฉลี่ยทั่วไปมันก็จะถูกกว่าปืนทั่วไปนั่นเอง โดยสำหรับโมเดลของ SKS Legend นี้ผมนี่ก็เรียกว่าทองอลามเลยผม สวยมาก ซ้ายก็จะมีการเก็บรายละเอียดครับผมของตัวขนนกที่เวลาเราเคลื่อนที่หันหน้าตัวละครไปเนี่ยก็จะพลิ้วไหวด้วยนะถือว่าใช้ได้เลยผมในส่วนของโมเดล scope ถือว่าเป็น scope ที่อยู่ในเกณฑ์ดีกว่าปกติที่เป็นตัว Common Sight เริ่มต้นให้ผมแต่พูดจริงๆก็คือในส่วนของ SKS เนี่ยก็ยังมี Legend บางกระบอกที่มี scope แอบดีกว่านิดนึง ก็ถือว่า scope อยู่ใน tier ดีกว่าปกติครับผมแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ดีที่สุดของ SKS นะ สายการยิงครับผม เวลามองมันก็จะมีจุดช่วยโฟกัสนิดนึงสีแดงๆนะ เวลาฆ่าศัตรูได้ปุ๊บศัตรูก็จะตัวแตกครับผมปุ๊บเป็นตัวสัญลักษณ์ที่เป็นเหมือนกับปีก ขยับเข้าไปใกล้หน่อยยิงตุ้มตุ้มนี่เปิดระเบิดเป็นแฉกเวลา kill ได้เนี่ยมันก็จะมีเอฟเฟกต์ที่แบบฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงสวยข้างๆตัวปืนด้วยเหมือนกันเป็นปืนเหมือนกับยิงเป็นพลังงานออกมานะ และสำหรับ gameplay การเล่นของปืน SKS ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในปืนมามืดที่นิยมมากเลยในเซิร์ฟ NA แต่ว่าเซิร์ฟ SEA ผมโซนเอเชียบ้านเราเนี่ยจะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ เพราะว่าคนส่วนใหญ่บ้านเราเนี่ยถ้าเกิดไม่บู๊จัดก็ SMG เดินแบบไถหน้าไปเลยผมหรือถ้าเกิดว่ายิงไกลมากๆก็เล่น snipe ดีกว่า เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเล่นง่ายกว่าผมแต่ว่า NA เนี่ยเขาชอบแบบผสมผสานนะ มันก็จะมีตำแหน่งหนึ่งที่เล่น SKS ไว้เผื่อในกรณีที่ลุกแล้วก็รับด้วยเพราะว่าถ้าเทียบกับ snipe แล้วเนี่ย SKS เนี่ยมันจะได้เปรียบกว่าในจังหวะที่เดินบูนั่นเองครับผมเพราะจังหวะในการยิง one shot ตายเนี่ยก็พอๆกับพวก sniper ได้เลยผมแต่ว่ายิงระยะไกลก็ต้องใช้ 2 นัดนะ ในส่วนของ build ของ SKS ครับผม build meta ที่แทบจะไม่เปลี่ยนไปเลยผมก็จะเป็นบิวประมาณนี้ผมเน้นการควบคุมปืนให้ปืนมันแบบว่าแรงดีดมันต่ำๆหน่อย เวลายิงต่อเนื่องเคาะครับผมมันจะได้โดน 2 นัดได้ง่ายๆผมในการยิงระยะไกลก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับแนวทางการบิวแบบคร่าวๆนะ และก็เข้าประมาณนี้สำหรับการรีวิวกระดาน Legend ใหม่ประจำ patch Battle Pass season 4ผมก็
UAV online.
เพื่อนๆคิดเห็นว่าเกี่ยวกับ
Objective almost complete.
กระดานใหม่นี้
Keep it up.
อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์บอกพี่ลิงกันได้ที่ใต้ description นั่นเองนะ และสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊ปี
Friendly RCXD is ready. UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by. Hunter killer drone ready.
Two out the door. Then you have magic.
UAV online. Hunter killer drone on standby. Friendly hunter killer drone deployed. Objective almost complete. Keep it up. UAV recon ready for deployment. Hunter killer drone ready.